สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะถามว่าใครคะที่ไม่ขี้ มีไหมคะ คนที่ท้องผูกถ่ายไม่ดีขี้ไม่ออกนะคะ วันนี้นะคะนี่ค่ะ ดีลึป ค่ะนะคะสโลแกนเขาเลยคือไม่หลับไม่ขี้ต้อง Infinity ดีลึป นะคะ รู้หรือเปล่าทำไมถึงเป็นสโลแกนนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะ ดีลึป ค่ะ ดีลึป เป็นดีท็อกค่ะดีท็อกลำไส้นะคะ ที่จะมีสารสกัดของ psyllium husk ค่ะ ที่ไปช่วยในเรื่องของการลากลำไส้ของเรานะคะ ลากสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ในลำไส้ของเรา ซึ่งเป็นที่มาของการที่เรากินอะไรเข้าไปก็ไม่เห็นผล เพราะลำไส้ของเราสกปรกค่ะ ไม่สามารถดูดซึมสารอาหารต่างๆ เข้าไปในลำไส้ได้นะคะ ดังนั้นถ้าเรากินตัวนี้จะมี psyllium husk ไปลอกผนังลำไส้ค่ะ ให้มันสะอาด ไม่ว่าเราจะกินอะไรเข้าไป มันก็จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย กินคอลลาเจนก็จะสวยนะคะ กินอาหารเสริมก็จะดีค่ะ เพราะลำไส้เราสะอาดพร้อมดูดซึมนะคะ และที่สำคัญค่ะของเราเนี่ยดีลึปเนี่ยไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขานะคะ ไม่ใช่แค่ขี้ค่ะ ไม่ใช่แค่ดีท็อกนะคะ แต่เราทำไปจนถึงคุณสามารถหลับลึกค่ะ หลับสบายบางวันนะคะ เราเหนื่อยล้าจากความเครียด นอนไม่หลับวิตกกังวลนะคะ แต่ตอนนี้เมื่อคุณชงดื่มก่อนนอนเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและหลับสบายค่ะ และที่สำคัญนะคะ รสชาติค่ะ มันเป็นทับทิมสตรอเบอรี่ราสเบอรี่ค่ะ รสชาติจะเป็นน้ำสีแดงนะคะ เหมือนน้ำอมฤตเลยนะคะ แล้วก็รสชาติจะเปรี้ยวๆสดชื่นนะคะ ชงกับน้ำเย็นก่อนนอนค่ะ วันละหนึ่งซองเท่านั้นเองนะคะ มันจะช่วยล้างลำไส้ไม่พอหลับลึกนะคะ ให้คุณหลับสนิทได้ตลอดทั้งคืนแล้วที่สำคัญค่ะ ตื่นขึ้นมาคุณก็จะถ่ายโดยไม่ต้องเบ่งนะคะ คุณจะขับถ่ายดีนะคะ สมองโล่งปลอดโปร่งสบายเลยโดยไม่ต้องเบ่งนะคะ ตัวนี้ค่ะช่วยในการป้องกันโรคท้องผูกนะคะ ที่จะนำมาซึ่งการเป็นริดสีดวง แล้วเป็นมะเร็งลำไส้ในที่สุดค่ะ ดังนั้นอย่ามองข้ามนะคะ ชีวิตประจำวันของเราต้องขับถ่ายเป็นประจำทุกวัน แต่ไม่ใช่แค่ขับถ่ายนะคะบำรุงสุขภาพด้วยนะคะ เพราะดีลิฟของเราเนี่ยมันมีสารสกัดจากทับทิมค่ะ ที่มันช่วยให้ตัวเราเนี่ยได้รับสารอาหารที่เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระค่ะทำให้ผิวพรรณสดใสชะลอวัยด้วยนะคะ อยากจะบอกเลยค่ะว่าตัวนี้ห้ามพลาดค่ะ ไม่หลับไม่ขี้ต้อง Infinity ดีลึป นะคะ